นางแมวป่ามาแล้วนางแมวป่ามาแล้ว อ้าวมารอลูกๆค่ะ แม่แมวมารอลูกแมวนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะให้ทุกคน เป็นหน้าแมวทุกคนเลย ลองดูนะคะลองดูค่ะลองดู แม่แมวกับลูกแมวมาเจอกันจะเป็นยังไงเอ่ย ลูกทานข้าวกับอะไร
เอามาหยัง ปิ้งไก่
ได้ยินได้ยินชัดไหมครับคุณได้ยินเสียงคุณครูชัดไหมลูก
ได้ยินครับ
ได้ยินอยู่นะ
นั่งอยู่เกิดอ้ำอยู่ว่า
<laughs> เดี๋ยว
เอาไปนั่ง เย็น
หนึ่งไทยที่ลูกเลขหนึ่งไทยให้คุณครูดูสิครับ ทบทวนตอนนี้รอเพื่อนลูกรอเพื่อนเข้ามานะคะ
ก็มีหนังสือคณิตปสองอยู่ครับเอาไหมครับ
เออเฮ้ยคนน้องๆเขาอยู่ปหนึ่ง
อ่าปหนึ่งน่าจะอยู่ในปหนึ่งน่าจะอยู่ในห้อง
น้องเรียนปหนึ่ง
หรือไม่ก็ปหนึ่งอยู่สวน
เป็น
ที่นี่มีแต่ของปสองกับปสาม ของปตอนปหนึ่งไม่ได้รู้นะครับว่าอยู่ไหน
เขียนเสร็จหรือยังลูก
แล้ว
เสร็จแล้วครับเอาเอาลองชูให้คุณครูดูสิครับลองชูให้คุณครูดูสิลูก ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ห้าไหนอ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
ไหนเอาเอาดีๆสิลูกเอาดีๆสิ
งามอยู่ดี
งามอยู่เด้พี่ว่าอ่าสวยอยู่ โอเค เวลาเขียนให้มันเต็มบรรทัดนะลูกอันนั้นเขียนสระอาใช่ไหมครับ ข้างๆเขียนสระอาใช่ไหม โอเค เอาวันวันหลัง
เดี๋ยวจะใกล้
<laughs> เอาเขียนเลขสองไทย เลขสองไทย จำได้ไหมเลขสองไทยจำได้ไหมครับ ครับเอาเอาขึ้นมาดูซิเสร็จหรือยัง ไม่ต้อง ไม่ต้องดูก็ได้หรอกมันอยู่ในใจแล้วเขียนไปเลย